คุณมานิตค่ะจากระยอง คุณมานิตสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะโดนปิดทางเข้าออกเหรอคะ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นที่ดินของคุณมานิตเองไหมคะ
ครับ คุณพ่อให้ไว้อะฮะ
ค่ะเรื่องเป็นยังไง อ๋อค่ะ ใครปิดทางล่ะคะ
อืม
ก็คืออย่างนี้นะฮะ บริษัท ไอ อาร์ พี ซี เนี่ย เขากว้านซื้อที่ดินนะนะฮะ ตั้งหลายปีมาแล้ว แล้วก็เสร็จแล้วมันมันมีปัญหากับ ราคาของผมอ่ะ ก็เลยไม่ได้ขาย
เรา เราไม่ขายเขาอืม
อืมอืม
ไม่ได้ขายเขา
แต่ไม่มีทางออกเลยทีนี้
นี่มา ทีนี้ ไม่มีทางออกเนี่ย
อืม
ทำอะไรไม่ได้ มาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะ
ครับ
นี่ก็อยากจะให้คุณถนอมเนี่ย ช่วยประสานงาน กับบริษัททีนะฮะประธานก็ได้ ว่าผมไปร้องไปทั่วไปแล้วมันมันมันก็ไม่ให้ความสนใจกับเรานะฮะ
อื
อืมเป็นบริษัท
มอันนี้เราติดต่อบริษัทเพื่ออะไรเพื่อเราจะขายให้เขาเหรอครับหรือตอนนี้
ก็ต้องต้องขายนะฮะเพราะว่า มันมันมัน มันเข้าไม่รอดนะฮะ เราแปลงอื่นมันก็เข้าล้อมรอบเราไม่หมดแล้ว
อืม
อยากขาย
เนี่ยมันอย่างนี้นะ
เขาติดกำแพงเขาแล้วใช่ไหม
อืม
ถูกต้องครับ
อ่าที
ก็เหมือนเราเหมือนเป็นไข่แดงอยู่ตรงนั้นนะพี่หนอมอืม
พี T ไออาร์ พี ซีไอ อาร์ พี ซีเดี๋ยวนี้
ใช่
ไอ อาร์ พี ซี
เดี๋ยวมีหาดูก่อน
ไออาร์ พีซีของปตทไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้
ของ
เออ
เดี๋ยวนะ
มันสังกัดนั่นหรือเปล่าไม่รู้ฮะ
ใช่ถ้า ไอ อาร์ พี ซี แน่ใจใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ อาร์ พี ซี เป็นเครือข่ายของ
เป็นบริษัทของลูกปตทตอนนี้ไม่ใช่ของคุณป่
ใช่ใช
ระชัยเลี้ยวไพรัตน์เดิมแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
เพราะว่า
คุณ
ใช่
เขาเขายึดมาแล้วยึดจากคุณประชัย
อืมเกี่ยวกับบริษัท
ครับ
ใช่มาเป็นไอ
อุตสาหกรรมปิโตรเคมี
อาร์ พี ซีก็ปตทต้องติดต่อปตทจะขายเขาจะซื้อไหม
เออ
ทีนี้ถ้าไม่เช่นนั้นถ้าไม่เช่นนั้นพี่ก็ต้องฟ้องเปิดทางออกอะครับมันต้องมีทางมันต้องได้ออกครับพี่
มัน แต้มเคยเคย ก็ยังไม่ได้ฟ้องนะฮะ
เอาอย่างนี้ก็ได้พี่มานิตเอาเถอะมันเป็น
อืม
ครับ
ข้อพิพาทกันมานาน
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าพิพาทถ้ายี่สิบกว่าปีเนี่ยแสดงว่าพิพาทมาตั้งแต่ยุคสมัย ที พี ไอ นู่นน่ะ
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
คือคืออย่างนี้ฮะ ที พี ไอ เขา เคยเสนอให้แปดแสน
อ่านี่ไงนี่ไงโอเคพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
นี่
อืม
พี่พี่มานิตแสดงว่าพี่มีพิพาทเดิมมาตั้งแต่ยุคที่เป็น
อ่า
ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยเป็นของ ที พี ไอ ของคุณประชัย
ครับ
ทีนี้เนี่ยบังเอิญว่าตอนนั้นคุณไม่ขายเขา
ครับ
แล้วต่อมาเนี่ย
ครับ
ที พี ไอ เนี่ยถูกยึด ถูกยึดจากคุณประชัยมาเป็น ไอ อาร์ พี ซี เป็นของปตทคุณลองติดต่อบริษัทบริษัท
ครับ
ไอ อาร์ พี ซี ฝ่าย ฝ่ายอะไรอ่ะฝ่ายที่เขาดูแลทรัพย์สินน่ะเออลองดูสิ
มวลชนสัมพันธ์
อืม
ลองดูสิพี่ลองดูสิครับถ้าไม่เช่นนั้นถ้าพี่จะใช้ประโยชน์ในที่ดินก็พี่ก็ต้องหาทางออกแล้ว
เด็ก
ใช่ค่ะ
ก็ฟ้องเปิดทางนะครับพี่ครับ
เขามีสองสำนักงานนะอยู่ที่ระยองก็มีโดยตรงนะคะแล้วก็อยู่กรุงเทพก็มีค่ะเอาเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
อืม ต้องฟ้องเปิดทางนะพี่นะต้องฟ้องเปิดทาง
อืม คุณพี่จดเบอร์โทรศัพท์ไหม
ทีนี้ผมผม <coughs> เคยทำหนังสือไปถึงประธานคนก่อนนะฮะ
อืม
ก็ก็ไม่ตอบมานะฮะว่ายังไง
เขาก็ไม่สนใจซื้อไง
โอ้มัน
ถ้าถ้าเขาไม่ซื้อ
แล้วตอนนี้เขาก็ เขาก็สร้าง อะไรขึ้นมาอีกเออไฟฟ้าอะไรโซลาร์เซลล์
ก็อีกอันหนึ่งคืออีกอันหนึ่งก็คือพี่ปิดประกาศขาย
มันก็เฉียด
นะให้เขารู้เดี๋ยวเขาติดต่อมาถ้าเขาจะซื้อกับสองพี่ไม่มีทางออกก็ต้องฟ้องเปิดทางก็ฟ้องไปฟ้อง
อืม
ไอ อาร์ พี ซี นั่นแหละฟ้องแล้วปั๊บถึงตอนนั้นเจรจา
อืม
โอเคนั่นแหละวิธีการเจอเขาดีที่สุด ถ้าพี่
นะคะ
อ๋อครับ
ไม่ฟ้องก็ไม่ได้เจรจากันใช่ครับ
อ๋อ
โอเคนะพี่มานิตนะสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ